หลานสาวของตาภูมินะนมหมดหรือยังอ่ะหืมกินวันละกี่กล่องอ่ะวันละสองกล่องเฮ้ยกล่องนึงเอ๊ะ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 ผิดเป่ายิงฉุบก็ผิดคนตาภูมิเป่ายิงฉุบกับหนูก็ผิดเล่นเป่ายิงฉุบกันไหมเอาไหมเอานะเดี๋ยวชนะให้ตังค์ร้อยหนึ่งเอาไหมอะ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 นะอยากได้ดีได้เออแต่ภูมิให้เอาไหมก็ให้ไปแล้วนะยายยายบอกก็เปล่าบอกให้ไปเท่าไหร่ยี่สิบบาท <laughs> แล้วเลิกแล้วเลิกเออแล้วอยู่กับใครเนี่ยในห้องอะ
ได้
เหรอโอ้ยไม่น่าเขาไม่เงเปิดแอร์นอนแล้วสบายดิตาภูมินั่งอยู่บ้านตาภูมินี่แหละบ้านบ้านหลังเนี้ยหลกบ้านที่ว่าไอ้บัวชอบมานั่งไงหรอกอืมบ้านหลังไอ้ไอ้เนี่ย
พี่จะทวงทำไม
ฮะจะเข้าห้องน้ำฉี่แตกเหรอนะลูกโอ้เนี่ยตาภูมิกินอะไรหรือหรือเปล่าฮะ
กาแฟ
รู้ได้ไงรู้ได้ไงเอ้ยรู้ได้ไงเยี่ยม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 ที่สุดเอ้ยตาภูมิกินกาแฟตอนตอนกี่ทุ่มเนี่ยเนี่ยสองทุ่มกว่าๆเกือบสามทุ่มแล้วเนาะสามทุ่มแล้วเนาะอืมคนอะไรกินกาแฟกลางคืนตาภูมิทำงานลูกทำงานตอนกลางคืนด้วยอืมตัดวิดีโอให้งานแต่งเขาวันอยากมาอยากอยากไปช่วยงานตาภูมิไหมล่ะไปเพื่อนตาไหมล่ะอยากไปไหมลูก ไปเพื่อนตาไปเหมือนเหมือนที่ว่าหนูเคยทำกับไอ้ไอ้ตาภูมิไงลูกไปไหมเอาเป็นอะไรเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจ้างเดี๋ยวจ้างไม่ให้ไปฟรีนะจ่ายตังค์เอาว่าเอาไหมเอาไหมอือโอ้อารมณ์เสียอืมคนสวยทำไมไม่ไปช่วยงานเนี่ยอยากได้ตังค์ก็อยากได้ตังค์บอกนะเออไปช่วยงานเดี๋ยวให้ตังค์เอาไหมอ่าพูดสิ ต้องไปเรียนรู้ลูกต้องไปทำงานต้องไปเรียนรู้ไม่งั้นไม่เก่งอ่ะเราต้องเรียนตั้งแต่ตัวติ๊ดๆแถวนี้แหละอืมเราบอกว่าเราโตค่อยเออเราโตค่อยไปเรียนเนี่ยไม่ไม่ไม่มีหรอกลูกเห็นไหมพวกเขาเก่งๆเขาเรียนรู้ตั้งแต่เล็กๆนู่นน่ะโตมาเขาเก่งเลยเงี้ยเขาเป็นเจ้าของเจ้าทำงานได้เลย ไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่า ไม่ว่า อืม มามาชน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 แก้วมาเอานมมา มาดิมาชนตามชนแก้วเอ้ยชนชนชนกาแฟ <laughs> ตะบูมก็ไม่กินเหล้าไม่ดื่ม อ่าพวกนี้เนาะอะชนกาแฟ กับชนกล่องนมไหม อ่านับหนึ่งสองช้ำ <laughs> เอ๊ะ ไม่ดื่มเหล้าดื่มกาแฟแทนก็ได้วะดื่มกาแฟสามทุ่มนี่แหละ กาแฟร้อนนะไม่ใช่กาแฟเย็นด้วยชอบเวลาทำงานเนี่ยอีกสักหน่อยเนี่ยทำไปทำงานเพราะว่าเมื่อคืนตะภูมิมาจากงานเนาะตะภูมิไปทำงานด้วยมีงานด่วนมาลูกตะภูมิไปทำงาน เอาไปกับอาเอิร์ธแหละสองคนงานด่วนเขาให้ไปตั้งโปรเจคเตอร์กับถ่ายขึ้นจออย่างเงี้ย กลับมายังไม่ได้ลงของเลยกลางวันไม่ได้ลงมันร้อนก็เลยอ่าตอนช่วงดึกๆหน่อยค่อยลงมาช่วยไหมล่ะ จ่ายตังค์ เอานะมาหน่อยนะอยากให้คนน่ารักน่ารักมาช่วยหน่อย หมดได้ยังอ่ะนมอ่ะ เหลือกี่ขวดอ่ะ ฮะ เหลือขวดเดียว จริงหรือเปล่าเออโอเคโอเคง่วงนอนหรือยังนะ ยังเหรอ เอ๊ะเว้ย แล้วผมยังไม่ได้กินข้าวเลยแต่มากินกาแฟก่อนเดี๋ยว กินกาแฟเสร็จปุ๊บ ไปกินข้าวกินข้าวเสร็จปุ๊บเอาของลงหิวข้าวอีก <laughs> ซื้ออะไรมากินไม่รู้ ถ้ามานะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวโลตัสเอาไหม โอ้ อะไรนะลูก ไปเที่ยวไหนกันเดียว
ไม่ไป
อารมณ์เสียอารมณ์เสียคนแก่อารมณ์เสียอารมณ์เสียมากเลยคนแก่ <laughs> เอางี้ เอางี้ ไม่มาใช่ป่ะ
<laughs>
<laughs> แล้วไปหาได้ไหมล่ะ อีจริงนะ จริงนะ อยากได้อะไรวะขนมอะไรวะ หึ อะไรนะลูก อะไรนะ
เบอร์เกอร์
ไม่รู้เรื่องเลยพูดไม่ชัดเลยอ่ะคนอย่างน่ารักพูดไม่ค่อยชัดเลย
หนูพูดว่าเบอร์เกอร์
ฮะ
หนูพูดว่าเบอร์เกอร์
มันเป็นยังไงเบอร์เกอร์คนแก่ไม่รู้อ่ะ
ก็ขนมปังใส่
อ๋อขนมปังใส่เบอร์เกอร์ขนมปังใส่ ใส่ไอ้พวกเนื้อหมูใช่ปะ เออ กินแมวไหมใส่แมวด้วยก็ได้นะ เนื้อแมว <laughs> ผู้บ่าวกินแมวอะ <laughs> เบอร์เกอร์แล้วลูก ฮะ อะไรนะ ขำนะยุเออเออโอ้เดี๋ยวซื้อเบอร์เกอร์เดี๋ยวซื้อเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ แบบเอาแบบข้าวเหนียวเนาะเบอร์เกอร์ใส่หมูเอาข้าวเหนียวแบบข้าวเหนียวอย่างนี้เนาะข้าวเหนียวเอาหมูรองแล้วก็เหนียวปั้นปั้น <laughs> อยากกินดิซ่า แล้วก็ไปย่างไฟนะ ใช่เปล่าแบบนั้นหรือเปล่าอะ แบบไหนวะเราก็ไม่เคยกินนะเว้ยเว้ยเบอร์เกอร์เป็นไงวะอืม
ใส่
นะ
ชั้นแรกใส่ ขนม ชั้นแรกใส่ขนมปัง ชั้นที่สองใส่ มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศแล้วก็ใส่ผัก
นะเออเออเออ
แล้วก็ใส่เนื้อ ก็ใส่ มะเขือเทศ แล้วก็ใส่ผักแล้วก็ปิดขนมปัง
โอ้มันคงสูงน่าดูเลยเนาะไอ้ไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะลูกไอ้
เบอร์เกอร์
<laughs> คนแก่ไม่รู้เว้ย มันคงสูงมันกี่ชั้นนะ จำไม่ได้แล้วมี มีอะไรมั่งเอาหนึ่งเอานับหนึ่งหนึ่ง
ขนมปัง
ชั้นสอง
มะเขือเทศ
ชั้นสามโอ้มือมือมันไม่มือมันงอ <laughs> ชั้นสามอะไรชั้นสามอะไรนะลูก
ผักอ่ะผักสีเขียวๆอ่ะ
อ๋อผักที่ชั้นสี่อ่ะชั้นสี่
เนื้อ
เออชั้นห้าล่ะเออ
เป็น ผัก
ผักอีกแล้วเหรอ
มะเขือเทศ
เออชั้นหกอ่ะ
ผัก
โอ้ยมันเยอะเลยดูดิขนาดเต็มหน้าเนี่ยเต็มหน้าจอเลยเนี่ยชั้นหกชั้นเจ็ดอะไรชั้นเจ็ด
ขนมปัง
โอ้มีเจ็ดชั้นเลยเหรอ
เอ๊ะ
แล้วมันจะกินยังไงวะเนี่ยขนาดมันก็หนาอย่างงี้ดิลูก ใช่ปะ ใช่หนางี้เหรอ มันมันหนาวะหรือมันบาง
หนา
ๆโอ้ยเขาเรียกอะไรนะ เบเกอร์
เบเกอร์
เบเกอร์แมว <laughs>
เบ
เอ้าไปไหนแล้วล่ะ
เบเกอร์
โอ้ไปไหนแล้วโอ้คุยกันยังกำลังไม่รู้เรื่องเลยยังไม่รู้เรื่องเลยว่ามันเดี๋ยวยังไม่ถามเลยรู้แล้วว่าเบเกอร์เบเกอร์มันมีเจ็ดชั้นเนาะเบเกอร์มันมีเจ็ดชั้นใช่ไหม มีเจ็ดชั้นใช่ป่ะลูกเออขนมปังขนมนมเอามันมีเจ็ดชั้นเรานับจากชั้นแรกกับชั้นสุดท้ายก่อนเนาะชั้นแรกกับชั้นสุดท้ายชั้นแรกก็ขนมปังใช่ป่ะชั้นสุดท้ายก็ขนมปังอ้าวไม่เดี๋ยวมือมือชั้นที่สอง <laughs> แล้วไปไหน <laughs> ชั้นที่สองคืออะไรนะชั้นที่สองอืมอะไรวะชั้นชั้นที่สองจำไม่ได้ว่ะชั้นที่สองชั้นที่สองผัก
มะเขือเทศ
อ๋อมะเขือเทศเอามะเขือเทศชั้นที่สามผักชั้นที่สี่ผักอีกเฮ้ยทำไมมันหลายผักจังเลยอ่ะ
เนื้อ
อ๋อเนื้อเหรอชั้นชั้นเดี๋ยวนะหนึ่งหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นสี่ชั้นละ <laughs> สี่ชั้นแล้วนะชั้นที่สี่มีแล้วนะชั้นที่ห้า
เออ
ชั้นที่ห้ามันก็เป็นคอนโดแล้วเนี่ยสูงมากเลยนะเนี่ยคอนโด
ผัก
ฮะผักอีกแล้วเหรออ่าชั้นที่ชั้นที่ชั้นที่สามชั้นที่สามผักชั้นที่สี่ผักเนื้อชั้นที่ห้าผักเอ้าชั้นสามกับชั้นที่ห้าเป็นผักใช่ป่ะชั้นที่หกอ่ะ
มะเขือเทศ
เอามะเขือเทศมันต้องสองชั้นเลยเหรออ๋อมันเป็นแต่เนื้อทำไมมันน้อยจังเลยอ่ะเนื้อมันไม่มีสองชั้นเหรอหรือมีแต่หมูสองชั้น <laughs> มีเอ้าจริงๆเนื้อมันไม่มีสองชั้นนะมีแต่หมูสองชั้นหรือสามชั้นก็มีนะหมูนะเออ กาแฟกับนมอะไรมันอร่อยกว่ากันวะนี่ตะภูมิยังเดี๋ยวไปหาที่ไหนว่านมนมเนี่ยนมนมไม่ได้ซื้อไว้เดี๋ยววันไหนไปร้านวันเนาะร้านวันรู้จักร้านวันไหม
มาเอานมบ้านหนูก็ได้
นมอะไร
นมโรงเรียนนี่
จริงอ่ะเยอะไหมอะเอ้ยตะภูมิกินวันหนึ่งกินเป็นปี๊บปี๊บเลยนะเออเออกินเยอะนะไม่ใช่กินน้อยๆนะนมอ่ะเอ้ยใครอยู่ข้างหลัง <laughs> รูปหล่อเลย <laughs> สวัสดีครับ <laughs> นะจริงอ่ะให้นมจริงให้นมตะภูมิจริงอ่ะจริงอ่ะให้กี่กล่อง
ให้หมดลังเลย
อ้าวมันมีหมดลังเลยเหรอเฮ้ยถ้าถ้าถ้าภูมิแบบแบบสูงขึ้นทำไงอ่ะ <laughs> กินนมเยอะ